สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนเรื่องเวลากันนะครับ เรามาดูการบอกเวลาเป็นนาฬิกา นาที และวินาทีนะครับ มาดูนาฬิกาเรือนนี้ จะประกอบไปด้วย 3 เข็มนะครับมาดูแต่ละเข็มคือเข็มอะไรบ้าง เข็มสั้นนี่ก็คือเข็มนี้เลย จะบอกเวลาเป็นชั่วโมงหรือนาฬิกานั่นเอง ส่วนเข็มตัวนี้ก็คือเข็มยาว เข็มยาวจะแสดงเวลาเป็นนาทีนั่นเอง ต่อไปเข็มตัวนี้ก็คือเข็มที่แสดงเป็นวินาทีนั่นเองนะครับ เรามาดูเวลาของนาฬิกาเรือนนี้นะครับ ว่ามันคือกี่นาฬิกา เรามาดูช่วงเวลากลางวันก่อนเลย เข็มสั้นมันชี้ไปที่เลข 9 ระหว่างเลข 9 กับเลข 10 ใช่ไหมครับ มันยังไม่ถึงเลข 10 ฉะนั้นช่วงเวลากลางวันมันก็คือ 9 นาฬิกานั่นเอง หรือ 9 โมงเช้าใช่ไหมครับ ต่อไปเรามาดูที่เข็มนาที เข็มยาวที่บอกนาที ชี้ไปที่เลข 4 ใช่ไหมครับ เลข 4 คือกี่นาที เราจะรู้ได้ไง ระหว่าง 12 ช่องระหว่าง 12 ถึง 1 มันคือช่องละ 5 นาที ระหว่างเลข 1 ถึงเลข 2 ก็ช่องละ 5 นาที เลข 2 ถึงเลข 3 ก็ช่องละ 5 นาที ช่องละ 5 นาที หมดทุกช่องเลยนะครับ ฉะนั้นเลข 1 คือ 5 นาทีแล้ว นั้นเลข 2 ก็เพิ่มอีก 5 นาทีเป็น 10 นาที เลข 3 ก็คือ 15 นาที เลข 4 ก็คือ 20 นาที เลข 5 คือ 25 นาที เลข 6 คือ 30 นาที เลข 7 คือ 35 นาที เลข 8 คือ 40 นาที เลข 9 คือ 45 นาที เลข 10 คือ 50 นาที เลข 11 คือ 55 นาที เลข 12 ก็คือ 60 นาที จนครบ 60 นาทีครับ มันจะวนจน 60 นาที ดังนั้นนาฬิกาเรือนนี้บอกเวลา 9 นาฬิกา 20 นาทีนั่นเอง กับอีกกี่วิครับ เข็มวินาทีชี้ไปที่เลข 1 ก็คือมันก็คือ 5 วินาทีนั่นเอง ต่อไปมาดูช่วงเวลากลางคืนบ้าง ช่วงเวลากลางคืนถ้าเข็มสั้นชี้มาที่เลข 12 เนี่ย มันก็คือช่วงบ่ายตอนเที่ยงใช่ไหมครับ เที่ยงก็คือ 12 นาฬิกา ถ้าเข็มสั้นไปชี้ที่เลข 1 มันก็จะคือ 13 นาฬิกาหรือบ่ายโมงนั่นเองใช่ไหมครับ ถ้าไปชี้เลข 2 ก็เป็น 14 นาฬิกา เลข 3 ก็จะเป็น 15 นาฬิกา เลข 4 ก็จะเป็น 16 นาฬิกา เลข 5 จะเป็น 17 นาฬิกา เลข 6 คือ 18 นาฬิกา เห็นไหมเป็นช่วงเย็นแล้ว ต่อไปถ้าเป็นเข็มสั้นไปชี้ที่เลข 7 ก็จะเป็น 19 นาฬิกา ชี้ที่เลข 8 ก็เป็น 20 นาฬิกา ชี้ที่เลข 9 ก็เป็น 21 นาฬิกา เห็นไหมครับ มันก็คือ 3 ทุ่มนั่นเองใช่ไหม ช่วงเวลากลางคืน 3 ทุ่มก็คือ 21 นาฬิกา 20 นาทีกับอีก 5 วินาทีแค่นั้นเอง ต่อไปเรามาดู นาฬิกาเรือนนี้นะครับว่าบอกเวลา เป็นกี่นาฬิกา เข็มสั้นมันชี้ที่เลข8และเลข9ใช่ไหมครับอยู่ระหว่างเลข8กับเลข9ฉะนั้นมันก็คือเวลากลางวันก็คือ8นาฬิกา กับอีกนาทีครับ เลข3คือกี่นาที เลข3ก็คือ15นาทีนั่นเอง ฉะนั้นกลางวันคือ8นาฬิกา15นาทีกับอีกกี่วินาทีเรามาดูเข็มวินาที เลข5มันบอก25วินาทีใช่ไหมครับ ฉะนั้น25และ26 27มันตรงกับขีดนี้ก็คือ27วินาทีนั่นเอง ต่อไปเรามาดูช่วงเวลากลางคืน จะบอกเวลา กี่นาฬิกา ช่วงเวลากลางคืนก็เหมือนเดิมเลยนักเรียนก็ไล่ไป เลข1คือช่วงบ่ายบ่ายโมงก็คือ13นาฬิกา เลข2ก็คือบ่าย2ก็คือ14นาฬิกาเลข3ก็คือ15นาฬิกาเลข4คือ16นาฬิกา เลข5คือ17นาฬิกาหรือ5โมงเย็น เลข6คือ18นาฬิกา6โมงเย็นเลข7คือ19นาฬิกา เลข8คือ20นาฬิกาเห็นไหมครับ20นาฬิกาก็คือ2ทุ่ม ที่เราเรียกกันว่า2ทุ่ม ดังนั้นเวลากลางคืนก็คือ20นาฬิกากับอีก15นาที27วินาทีแค่นี้เอง เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง เข็มสั้น ชี้ไปที่ระหว่างเลข1กับเลข2ใช่ไหมครับเข็มสั้นตัวนี้ก็จะบอกเวลาเป็น ชั่วโมง ส่วนเข็มยาว ตัวนี้บอกเวลาเป็นนาทีชี้มาที่เลข6ส่วนเข็มวินาทีชี้มาที่เลข8เรามาดูเวลากลางวันจะเป็นกี่นาฬิกา เห็นไหมครับเวลากลางวัน เลข1คือ13นาฬิกาใช่ไหมครับเลข2คือ14นาฬิกา ฉะนั้นมันอยู่ระหว่างเลข1กับเลข2มันยังไม่ถึงเลข2ฉะนั้นมันก็คือ13นาฬิกานั่นเอง ส่วนเลข6ส่วนเข็มยาวชี้มาที่เลข6มันคือกี่นาทีครับเลข6ช่อง เลข6มันก็คือ30นาทีนั่นเอง ใช่ไหมครับ เพราะ เลข1มันคือ5นาที เลข2คือ10นาทีเลข3คือ15นาที เลข4คือ20นาทีเลข5คือ25นาที เลข6ก็คือ30นาทีนั่นเอง ส่วนเข็มวินาทีชี้มาที่เลข8ก็ดูเหมือนนาทีเลย ก็คือกี่ วิครับ40วินาทีนั่นเอง เราได้เวลากลางวันนะต่อไปมาดูเวลากลางคืน ถ้าเป็นเวลากลางคืนล่ะ ก็ดูตัวนี้เลยมันก็คือ1นาฬิกา1นาฬิกาก็คือช่วงตีหนึ่งนั่นเองที่เราเรียกกันตีหนึ่งก็คือ1นาฬิกา นาทีกับวินาทีก็เหมือนเดิมเลย30นาทีกับอีก40วินาที นะครับ มาดูมาตราที่ต้องนำมาใช้ 60 วินาทีคิดเป็น 1 นาทีนั่นเอง 60 นาที มันก็คือ 1 ชั่วโมง อันนี้นักเรียนต้องจำไว้นะครับ เป็นมาตราที่เราต้องนำมาใช้ ต่อไปมาดูการบอกระยะเวลาและการเปรียบเทียบระยะเวลาเป็นวินาที นาทีและชั่วโมง ภาพยนตร์เริ่มฉายเวลา 12:30 น.สิ้นสุดที่เวลา 15:15 น.ภาพยนตร์ ใช้เวลาในการฉายนานเท่าไหร่ มาดูวิธีคิดนะครับว่าคิดยังไง วิธีคิดแบบที่1เลย เห็นไหมครับ จาก 12:30 น.มา 13 นาฬิกา มันเพิ่มมาเท่าไหร่ครับ มันเพิ่มมา 30 นาทีนั่นเองเห็นไหม เป็น 13 นาฬิกาแล้ว ต่อไป 13 นาฬิกาไป 14 นาฬิกามันเพิ่ม 1 ชั่วโมงใช่ไหมครับ ต่อไป 14 นาฬิกาก็ไป 15 นาฬิกามันเพิ่มอีก 1 ชั่วโมง ต่อไปมันยังขาดอีกเท่าไหร่ครับขาดอีก 15 นาทีใช่ไหมเวลาสิ้นสุดมันคือ 15:15 น.ฉะนั้นมันก็ต้องเพิ่มไปอีก15 นาที ฉะนั้นเราก็ต้องรวมระยะเวลาทั้งหมด เป็นเท่าไหร่ครับ1ชั่วโมงรวมกับ1ชั่วโมงเป็น2ชั่วโมง รวมกับอีก30นาทีรวมกับ15นาทีก็เป็น45นาทีนั่นเอง ฉะนั้นรวมเวลาแล้วเป็น2ชั่วโมง45นาทีนั่นเอง มาดูวิธีคิดแบบที่2บ้าง คล้ายๆกันเลย จาก 12:30 น.ถ้าเราเปลี่ยนเป็นเพิ่มไป1ชั่วโมงเลย เราเพิ่มไป1ชั่วโมงเลย 12:30 น.ก็จะเป็น 13:30 น.เห็นไหมครับมันบวกไป1ชั่วโมงเลย ต่อไป 13:30 น.บวกอีก1ชั่วโมงก็เป็น 14:30 น.ต่อไป 14:30 น.ถ้าบวกไปอีก1ชั่วโมงมันก็จะเป็น 15:30 น.มันก็จะเกิน เวลาสิ้นสุดใช่ไหมครับฉะนั้น 14:30 น.ก็เลยบวกไปแค่30นาทีก่อน ให้เป็น 15 นาฬิกา แล้ว 15 นาฬิกาก็บวกอีก15นาที ถึงจะเป็น 15:15 น.ใช่ไหมครับดังนั้นเราก็เอาระยะเวลาทั้งหมดมารวมกันเหมือนเดิม ก็เป็นเท่าไหร่ครับเนี่ย2ชั่วโมง30รวมกับ15ก็เป็น45นาทีรวมระยะเวลาเป็น2ชั่วโมงกับอีก45นาทีนั่นเอง น้องออนใช้เวลาอ่านหนังสือและทำการบ้านจนถึงเวลาเข้านอน น้องออนมองนาฬิกาแสดงเวลาดังนี้ เวลาเริ่มอ่านหนังสือและทำการบ้าน คือเวลาเท่าไหร่ครับ ช่วงเย็นใช่ไหมครับ เข็มสั้นชี้ไปที่เลข6ก็คือ 18 นาฬิกาใช่ไหมครับ เข็มยาวกี่นาทีครับ เลข4ก็คือ 20 นาทีนั่นเอง นี่เวลาที่เริ่มอ่านหนังสือและทำการบ้าน ส่วนเวลาเข้านอนคือเท่าไหร่ครับ เวลาเข้านอนก็ต้องเป็นเวลาช่วงกลางคืนใช่ไหมครับ ก็คือเข็มสั้นชี้ที่เลข8ก็ต้องเป็นเวลา 20 นาฬิกา เข็มยาวชี้ไปที่เลข12 มันก็คือ 00 นาทีนั่นเอง ก็คือ 20 นาฬิกาตรงนะครับ น้องออนใช้เวลาเริ่มอ่านหนังสือและทำการบ้านจนถึงเวลาเข้านอนเป็นเวลาทั้งสิ้นเท่าใด เราก็ต้องมาหาระยะเวลานะครับ เรามาดูวิธีคิดนะเวลาที่น้องออนเริ่มอ่านหนังสือทำการบ้านคือ 18:20 น.เวลาเข้านอนคือ 20 นาฬิกา มาดูวิธีคิดแบบที่1ก่อนเลย เวลาเริ่มคือ 18:20 น.ใช่ไหมครับ เราบวกไปอีก 40 นาที 20 บวกอีก 40 นาทีก็เป็น 60 นาที ก็คือ 1 ชั่วโมงใช่ไหมครับ ก็เป็นเท่าไหร่ครับ ก็จะกลายเป็น 19 นาฬิกาตรง ต่อไป 19 นาฬิกาบวกเพิ่มมาอีก 1 ชั่วโมงก็จะเป็น 20 นาฬิกาพอดีเลย ดังนั้นใช้เวลาไปทั้งหมดเท่าไหร่ครับเนี่ย 1 ชั่วโมง 40 นาทีนั่นเองมาดูวิธีคิดแบบที่2นะครับ จาก 18:20 น.ถ้าบวกเพิ่มไปอีก 1 ชั่วโมง ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ เป็น 19:20 น.ดังนั้นมันเหลืออีกกี่นาทีครับ ถึงจะถึง 20 นาฬิกา จาก 19:20 น.ก็ต้องบวกไปอีก 40 นาทีใช่ไหมครับ ถึงจะกลายเป็น 20 นาฬิกาพอดี ดังนั้นรวมๆก็จะใช้เวลาทั้งหมด 1 ชั่วโมงกับอีก 40 นาทีนั่นเอง คิดได้ 2 แบบเลยเห็นไหมครับ วิธีที่ 1 อาจจะเพิ่มไปก่อน 40 นาที แล้วค่อยไปเพิ่มทีละ 1 ชั่วโมง ทีละ 1 ชั่วโมง ส่วนวิธีที่ 2 เขาอาจจะเพิ่มทีละชั่วโมง 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงไปก่อนก็ได้ แล้วค่อยมาเพิ่มนาทีทีหลัง คิดได้ 2 แบบเลยนะครับ ดังนั้นน้องออนใช้เวลาในการอ่านหนังสือทำการบ้านเป็นเวลา 1 ชั่วโมง 40 นาทีนั่นเอง